ฟิล์มนี่ก็ชอบนุนิวเหมือนกัน
ครับ
ร้องเพลงในละครเราด้วย
ใช่ครับ
ไม่คุ้นเลยเหรอ
ไม่เคยสังเกตปากเขาขนาดนั้นนะครับ
อ๋อ
แล้วสังเกตปากใครแล้วสังเกตปากใคร ครับ
เอาล่ะผ่านไปข้อแรกยัง
ห้าที่เคยเป็น five element ขึ้นมาแล้วใช่ไหมใช่นั่งมีไบรท์มีเหน่งมีตรงตรงมีตรีมีฟิล์มพี่ฟิล์มเขาก็พ่วงคู่เข้ามาอีกคนนึงอยู่ดีๆเขาก็ได้
ลูกเขยอยู่ดีก็มีลูกเขย
เอาเต็มมาด้วย
ซึ่งอยู่ดีๆเขาก็มาจับพลัดจับผลูไปคู่กับ อยู่ดีๆมีลูกเขยติดมาด้วย
ปีนี้ขอมาด้วยครับ
มีคนที่รักมาแล้ว
ละมุนละมุนแล้วก็มีสปอร์ตสปอร์ตก็มี
อุ๊ยอุ๊ยแสดงว่าแอบดมบ่อยรู้หมดเลย
ปกติสั่งมาที่บ้านแล้วให้เขามาที่บ้าน
โอ้โห กินกันเองไม่ใช่กินด้วยกัน
กินด้วยกัน
เดี๋ยวผมพี่ฟิล์มธนภัทร
เอาทำไมต้องทำเสียงอ่อนเสียงหวานเวลาพูดชื่อเขา
ก็พี่เขาน่ารักครับ
เอ้ย
ใช่ไหม เอ้ย
ทุกวันนี้เลิกกองถ่ายละครไปแล้วยังกลับบ้านด้วยกันอยู่ป่ะครับเนี่ย
กลับบ้านถูกหรือเปล่าอยู่แจมอ่ะ
เอ๊ะ
สนิทกันแบบยังไงกอดคอกันเล่นกันอาบน้ำด้วยกันป่ะ
ก็ไปเคยแบบน้ำบ้านเขา
เออดีไหม
ดีครับ
ห้องน้ำดี
ห้องน้ำเลย
เขาดีไหม
ครับ
เมื่อกี้ก็เห็นความสุขแล้ว หน้าตาเขาแบบมีความสุขมาก เราก็มีความสุขไปด้วยที่ได้ให้เขานะครับ ก็รู้สึกว่า ครั้งนี้เป็น ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ มากันก่อนสิ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน เป็นเรื่องบังเอิญ
ทำยังไงใจมันถึงหมดโลกรักแจมจริงๆ
อยากให้เธอหลงรัก